สวัสดีค่ะ วันนี้ เจ ซี จะมาแชร์ประสบการณ์เกี่ยวกับทำอย่างไรนะคะ เมื่อลูกทำร้ายตัวเองนะคะ เชื่อว่าหลายๆบ้านคงจะเจอกับประสบการณ์นี้นะคะ อ่า อยากจะต้องบอกก่อนเลยว่าจริงๆแล้วพฤติกรรมที่เกิดขึ้นกับเด็กในระหว่าง หนึ่งถึงสาม ขวบเนี่ย ถือว่าเป็น อ่า พฤติกรรมปกตินะคะ ที่อเมริกาเราเรียกว่า Terrible Two นะคะ เมื่อลูกเนี่ยเริ่มจะอายุเข้าสองขวบ หรือที่เมืองไทยก็เรียกว่าวัยทองสองขวบนั่นเองนะคะ สาเหตุที่ทำไมลูกเราถึงมีพฤติกรรมแบบทำร้ายตัวเอง เด็กบางคนอาจจะโขกหัวกับพื้นหรืออะไรแบบนี้นะคะ นั่นก็เพราะว่าเด็กในช่วงวัยนี้ค่ะ เขาเริ่มที่จะมีความเป็นตัวของตัวเองสูง แล้วก็อยากจะทำอะไรด้วยตัวเองนะคะ เพียงแต่ว่าเขาเนี่ยสื่อสารไม่ได้ แล้วเมื่อไหร่ที่คุณพ่อคุณแม่หรือว่ามีผู้ใหญ่เนี่ยไปจำกัดเขาหรือว่าไปบังคับแล้วไปห้ามให้เขาไม่ทำอ่ะ เขาก็เลยแสดงถึงความอัดอั้นความเครียดเป็นภาวะทางอารมณ์ของเด็กนั่นเองนะคะ อันดับแรกเลยนะคะ เราจะต้องเข้าใจก่อนว่าเป็นเรื่องที่ลูกเนี่ยแสดงอารมณ์ออกมานั่นเองค่ะ ยกตัวอย่างนะคะ น้องเจล่า เอ่อ เขาเนี่ยอยากจะเล่นฮูลาฮุกนะคะ แล้วทีนี้เนี่ย เจ ซี ก็ซื้อให้ลูกค่ะ ปรากฏว่าพอเอามาให้เล่นแล้วเนี่ย เขาก็พยายามหมุนนะคะ แต่ปรากฏว่าหมุนไม่ได้ เพราะว่าเขาก็เพิ่งจะสามขวบนะคะ ดังนั้นเขาก็เลยรู้สึกเริ่มแบบทำไมทำไม่ได้ แล้วก็เริ่มร้องไห้นะคะ <laughs> แล้วก็บอกว่าแม่ทำไมน้องหมุนไม่ได้ เริ่มแบบว่าหงุดหงิดนะคะ ตอนนั้นเนี่ยเราก็ตกใจนะคะ เพราะว่ายัง ยังไม่ทราบว่า เอ๊ะ เอ่อ ลูกเนี่ยเป็นอะไรนะคะ <laughs> แต่ว่าพอ เจ ซี ได้เข้าใจนะคะ ถึงสภาวะทางอารมณ์ แล้วก็ความที่เขาเนี่ยอยากจะทำให้ได้นะคะ ก็เลยเข้าไปกอดเขาค่ะ แล้วก็เบี่ยงเบนความสนใจโดยการที่บอกว่า โอเค งั้นเดี๋ยวแม่ซื้ออันใหม่ให้นะคะ เอาอันที่มันสำหรับเด็กเนาะ โน่นนี่นั่นก็คือทำให้เขาเนี่ยลืมเรื่องนี้ไปชั่วระยะหนึ่งนะคะ เด็กก็จะหันไปฟังแล้วไปสนใจสิ่งอื่นแทนนั่นเองนะคะ แล้วจนตอนนี้นะคะ ในบ้านยังไม่มีฮูลาฮุกให้เห็นเลยแม้แต่อันเดียวนะคะ จนกว่าน้องเจล่าจะโตพอแล้วก็สามารถที่จะเล่นได้นะคะ นอกจากนี้นะคะ การที่ เอ่อ เขาลูกของเราเนี่ยเข้าสู่ช่วงวัยที่เรียกว่าอาจจะเป็นวัยที่ห้ามไม่ฟังนะคะ ยิ่งห้ามยิ่งยุนะคะ เพราะว่าเด็กน่ะเขาต้องการจะสำรวจโลก ต้องการที่จะ ค้นหาวิธีแก้ค่ะ ถ้าบ้านไหนนะคะที่มีข้าวของที่ดูแล้วว่าจะเป็นอันตรายกับลูกนะคะ ให้คุณพ่อคุณแม่ญาติๆนะคะ เก็บข้าวของนั้นไว้ให้ปลอดภัยจากมือเด็กทั้งปลั๊กไฟนะคะ ที่บ้านเนี่ยเราก็จะมีที่แบบเสียบนะคะ ปิดปลั๊กไฟไว้เผื่อว่าลูกเนี่ยอาจจะใช้มือไปแหย่ปลั๊กไฟอะไรแบบนี้ค่ะ ส่วนหนึ่งเนี่ย การที่เราป้องกันก็ย่อมจะดีกว่าแก้นะคะ โดยการที่เราก็เลย safe ให้บ้านนี้เป็นเหมือน safe zone สำหรับลูกเรานะคะ ที่เข้าเข้าสู่วัยนี้นะคะ ต่อไปนะคะ วิธีต่อมาค่ะ ที่ JC อยากจะฝากไว้มากๆเลยนั่นก็คือการที่คุณพ่อคุณแม่นะคะ ตอบสนองลูกอย่างถูกวิธีนะคะ ถามว่าเมื่อก่อนค่ะ ตอนที่เราเนี่ยเป็นคุณแม่เราก็พอลูกดื้อลูกร้องไห้หรือว่าลูกทำร้ายตัวเองอะ ตอนแรกเราตกใจนะคะ แต่พอเราได้เข้าใจนะคะ เราก็ทราบแล้วล่ะว่าอ๋อเนี่ยเกิดขึ้นได้กับพฤติกรรมทางอารมณ์ของลูกนะคะ ดังนั้นให้เราเนี่ยใจเย็นๆนะคะ ให้คุณแม่คุณพ่อเนี่ยปรับอารมณ์ของตัวเองก่อนนะคะ แล้วก็เข้าไปหาลูกนะคะ เมื่อลูกเริ่มอย่างนั้น ที่สำคัญเลยนะคะ ทุกคนห้ามใส่อารมณ์กับลูกกลับนะคะ แล้วก็อย่าแบบว่าบังคับลูกหรือแสดงพฤติกรรมที่รู้สึกว่าโกรธลงไปในเวลาที่ลูกเนี่ยกำลังโกรธอยู่ เพราะถ้าเราเนี่ยเผลอทำแบบนั้นไปนะคะ ผลเสียก็คือจะทำให้ลูกเนี่ยรู้สึกว่า เอ่อทำไมแม่ไม่เข้าใจ แล้วเขาก็จะไม่เข้าใจการที่จะตอบสนองทางด้านอารมณ์ได้ถูกต้อง สิ่งสำคัญจริงๆเลยเนี่ยก็คุณพ่อคุณแม่นะคะจะต้องมีอารมณ์ที่เอ่อเสถียรนะคะ ต้องควบคุมอารมณ์ให้อยู่ด้วยนะคะ จริงๆแล้วนี่ก็เคยได้ยินมาเหมือนกันนะคะว่าสาเหตุที่เด็กเป็นแบบนั้นเนี่ยอาจจะเกิดจากตอนท้องก็มีส่วนว่าถ้าคุณแม่อารมณ์หงุดหงิดหรือยังไงเนี่ยก็เหมือนมันอาจจะส่งผลได้นะคะ ดังนั้นเมื่อลูกโตมาแล้วเราก็อยู่ต่อหน้าลูกแล้วตอนนี้นะคะ เราสามารถที่จะโชว์ให้ลูกเห็นได้ว่าทุกอย่างเนี่ยสามารถที่จะใจเย็นได้นะคะ คัมดาวนะคะ ลูกโดยที่คุณแม่เนี่ยค่ะจะต้องฝึกก่อน <laughs> ตัว JC เองนะคะ ก็ได้ฝึกฝนมากเลยค่ะ กับการมีลูกนะคะ ทำให้เราเนี่ยเป็นคนที่ใจเย็นลงเยอะมาก แล้วก็ใช้ความรักความเข้าใจกับลูกเป็นหลักเลยอะค่ะ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเมื่อลูกโตขึ้นนะคะ พฤติกรรมนี้เนี่ยจะหายไปเองโดยอัตโนมัตินะคะ ถ้าเกิดเขาได้รับการฝึกฝนมาตั้งแต่เด็กๆ แล้วก็มีการสอนเขาไปเรื่อยๆ ตั้งแต่ตอนเขายังเล็กๆเนี่ยค่ะ มันจะส่งผลดีในอนาคตของลูกแน่นอนค่ะ วันนี้ก็ขอแชร์ไว้เท่านี้นะคะ แล้วเดี๋ยวยังไงคลิปหน้านะคะ JC จะมาแชร์เกี่ยวกับ ทำอย่างไรเมื่อลูกทำร้ายคนอื่นนะคะ เดี๋ยวลองมาติดตามกันค่ะ ถ้า ยังไงนะคะ ก็เราสามารถมาคุยมาเป็นเพื่อนกันได้นะคะ มีอะไรสามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะคะทุกคน วันนี้ต้องลาไปก่อน อย่าลืมฝากกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ JC Channel โฟร์ ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ